ใช้เจ้าดาวเบาๆผสมเสียงกีตาร์โปร่งและเปียโนเพิ่มความอบอุ่น มีเสียงปรบมือหรือจังหวะเคาะเบาๆช่วยเพิ่มพลังและกระตุ้นการมีส่วนร้อนร้อนฟิตในวัยเกษียณ สุขภาพดีทุกวัน เริ่มต้นวันนี้สร้างพลังใหม่ เดินหน้าไปด้วยใจแข็งแรง ฟิตได้ทุกวัยไปด้วยกันกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟิตในวัยเกษียณ วันนี้เป็นตอนที่ สิบห้า แล้วนะคะ และในตอนนี้เราจะพูดถึงวิธีการฝึกออกกำลังกายแบบผสมผสานที่ประกอบด้วย สาม ส่วนสำคัญ คือเริ่มต้นด้วยการอบอุ่นร่างกาย ตามด้วยรูปแบบการฝึกแบบผสมผสาน และปิดท้ายด้วยการคูลดาวน์ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำท่าต่างๆที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกของการฝึกออกกำลังกายแบบผสมผสาน คือการอบอุ่นร่างกาย ซึ่งควรใช้ท่าอบอุ่นร่างกายแบบเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง ใช้เวลานาน ห้าถึงสิบ นาที เพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต เพิ่มความเคลื่อนไหวของข้อต่อ และเตรียมกล้ามเนื้อให้พร้อมสำหรับกิจกรรม ตัวอย่างที่แนะนำได้แก่ ท่าแรกที่แนะนำคือ การเดินยกเข่าสูง วิธีทำ คือเดินยกเข่าสูงระดับสะโพก พร้อมแกว่งแขนไปมาทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อข้างเพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวของสะโพกและหัวเข่า กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ท่าที่สอง คือการเหวี่ยงแขน วิธีทำ คือกางแขนในระดับไหล่ หมุนแขนเล็กๆ ไปข้างหน้าและย้อนกลับ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อทิศทาง เพื่อคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อไหล่ ท่าที่สาม คือการหมุนข้อเท้า วิธีทำ คือนั่งหรือยืน ยกเท้าขึ้นเล็กน้อย หมุนข้อเท้าเป็นวงกลม สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อข้าง เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อเท้าลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ท่าที่สี่ คือการย่อเข่าเล็กน้อยพร้อมยืดแขน วิธีทำ คือยืนกางขาเล็กน้อย ย่อตัวลงเล็กน้อย พร้อมเหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้ง เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อขา แกนกลางลำตัว และหัวไหล่ และท่าที่ห้า คือการบิดลำตัวเบาๆ วิธีทำ คือยืนกางขาเล็กน้อย หมุนลำตัวไปซ้ายและขวา สลับกัน สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อข้างเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของลำตัวส่วนบน การยืดเหยียดแบบเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเหล่านี้ ช่วยเตรียมกล้ามเนื้อ ลดความเสี่ยงการบาดเจ็บ และเพิ่มความพร้อมของร่างกาย สำหรับการออกกำลังกายค่ะ และยังช่วยกระตุ้นระบบประสาทกล้ามเนื้อ และเพิ่มสมรรถภาพในการเคลื่อนไหวได้ดีค่ะ การฝึกแบบผสมผสานที่รวมการออกกำลังกายแบบแอโรบิกและสมดุลเข้าด้วยกัน ตัวอย่างเช่น การเดินเร็วบนพื้นผิวที่เปลี่ยนระดับ เช่น การเดินบนพื้นหญ้าสลับกับพื้นเรียบ ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อแกนกลางและขา หรือการเดินในเส้นตรงสลับการยืนขาเดียว เพิ่มความแข็งแรงและความมั่นคงของข้อต่อ สิ่งเหล่านี้ช่วยพัฒนาการประสานงานระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งจะเพิ่มศักยภาพของกล้ามเนื้อ ความทนทาน และความมั่นคง เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการเพิ่มความแข็งแรงแบบรอบด้านค่ะ หลังการออกกำลังกาย จำเป็นต้องมีการคูลดาวน์ด้วยการเคลื่อนไหวหยุดอยู่กับที่ใดที่หนึ่ง เป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลดความตึงเครียด และฟื้นฟูร่างกายให้กลับสู่สภาวะปกติ ตัวอย่างท่าที่เหมาะสมมีดังนี้ค่ะ ท่าแรกที่แนะนำคือการยืดกล้ามเนื้อน่อง มีวิธีทำด้วยการยืนจับพนักเก้าอี้เพื่อทรงตัวก้าวขาข้างหนึ่งไปข้างหน้า และยืดขาหลังตรง พร้อมกดส้นเท้าขาหลังลงพื้นค้างไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที แล้วเปลี่ยนข้าง มีผลช่วยลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อน่องและเอ็นร้อยหวาย ท่าต่อมาคือการยืดต้นขาด้านหน้า มีวิธีทำด้วยการยืนจับพนักเก้าอี้ งอเข่าข้างหนึ่ง และดึงปลายเท้าขึ้นมาหาต้นขา ค้างไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที แล้วเปลี่ยนข้างมีประโยชน์เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า และช่วยฟื้นฟูหลังการออกกำลังกาย ท่าที่สี่คือการยืดต้นขาด้านหลัง มีวิธีทำด้วยการนั่งบนเก้าอี้ เหยียดขาข้างหนึ่งตรง และโน้มตัวไปข้างหน้าเบาๆ เพื่อสัมผัสปลายเท้า ค้างไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที แล้วเปลี่ยนข้าง มีประโยชน์ช่วยลดความตึงในกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและหลังส่วนล่าง ท่าต่อมาคือการยืดสะโพก มีวิธีทำคือนั่งบนเก้าอี้หรือพื้นราบ วางข้อเท้าข้างหนึ่งไว้บนเข่าอีกข้าง จากนั้นโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยจนรู้สึกตึงที่สะโพกค้างไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที แล้วเปลี่ยนข้าง วิธีนี้มีประโยชน์ช่วยคลายความตึงเครียดในสะโพกและเพิ่มความยืดหยุ่น อีกท่าคือการยืดไหล่และแขน มีวิธีทำคือยกแขนข้างหนึ่งขึ้นและไขว้ไปทางด้านตรงข้าม ใช้มืออีกข้างดึงเบาๆ เพื่อเพิ่มการยืดค้างไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที แล้วเปลี่ยนข้าง ท่านี้ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อไหล่และแขน ก่อนจากกันในคลิปนี้ ถ้าท่านยังไม่ได้เริ่มฝึก ลองทำตามขั้นตอนง่ายๆ เหล่านี้ที่บ้านกันดูค่ะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ซับซ้อน แค่เก้าอี้หรือพื้นที่ว่างในบ้าน ท่านก็สามารถเสริมสร้างสุขภาพกล้ามเนื้อและข้อต่อได้ค่ะ มาเริ่มต้นวันนี้เพื่อความแข็งแรงในวัยเกษียณกันนะคะ สำหรับวันนี้รายการ ฟิตในวัยเกษียณ ขอจบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพของท่านและพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีค่ะ